เราจะต้องถอดกางเกงมา
เราอยู่ที่น้ำตกตาดใหญ่นะฮะ
บ้าใครมา
เพื่อนๆมาเที่ยวมาเล่นกันนะครับ
ทันไหม
นั่งเล่นขนาดนี้
อ๋อรอทุกคนไทยไหมทันไหม
ออนอต้องขึ้นไปถอดข้างบนหน้าผา
อยากโชว์ก็ไม่บอก
ออนอต้องขึ้นไปถอดบนหน้าผา
อยากโชว์ก็ไม่บอก
สวยมากครับ ความสูงประมาณ 70-80 เมตร
สุดยอดเลยพี่
ฮะ
ผมโดนปล้นนะ
70-80 เมตร
70-80 เมตรนะครับ
ครั้งที่สองครับพี่น้อง สุดยอดเหมือนเดิมครับพี่น้องเอ้ย
ออนออนมาแต่ตีน้ำตกนะครับออนออนไม่ได้ลงจากน้ำตก
เอาเรากินเจ้าแก้วจะเหี่ยวอยู่ข้างบนเนี่ย
อันนี้
โดยตัวเที่ยวนี้เรือบะโต้งมีแค่ผ้า
ทริปนี้ถือว่าเราสำรวจ
เขาเรียกถูกปล้น
เดี๋ยวทริปหน้าพาออนมาโรยตัวใหม่
ถูกปล้นกลางหน้าผาเลย
น้ำตกตาดใหญ่นะครับเพื่อนโรยตัวมาจากข้างบนเลยนะฮะไล่ลงมาเป็นเชือกเส้นจิ๋วๆนะฮะ
แต่รู้ว่าพี่ยักษ์จะโดนนกเกาะเล่นน่ะ
เนี่ยนะฮะเชือกเส้นจิ๋วๆนะฮะ
ปล่อยให้นกเกาะไปใต้อ่ะพี่ยักษ์อ่ะหนีมาโรยตัวตาดใหญ่อ่ะ
ไล่เชือกลงมานะครับถึงข้างล่างนะฮะระดับความสูงมากเลยนะครับ
ทำไมทำตัวอย่างนั้น นะพี่น้อง
อันนี้ดูเสื้อส้มเสื้อส้มกำลังขึ้นมา
ถือส้มปีนขึ้นนะครับ
กำลังเป็นขึ้น
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับอันนี้อาจจะไม่เห็นว่าอะไรอยู่ในภาพนะครับ
เสื้อส้มปีนขึ้นนะครับ
ไหนครับ
พี่ยะจีพราย
ไหนวะ
พี่ยะคนแบกเชือก
โอ้อยู่นู่นโอ้ตายแล้ว
ปีนกลับขึ้นไปเก็บเชือก
เห็นไหมครับวัตถุในภาพเล็กๆสีส้มๆ
พี่ยะ
นะครับพี่ยาปีนเก็บเชือกนะครับ
โบกมือหน่อย เย้
นี่ครับปลายนิ้วผมเนี่ย จิ๋วเดียวครับ ซูมแล้วมันไม่ชัดนะฮะไฟแตกละ นั่นนะครับเพื่อนกำลังปีนขึ้นนะฮะปีนขึ้นไปเก็บเชือกนะครับ ถามว่าปีนขึ้นจากไหนนะครับพี่อุ๋ยปีนขึ้นจากไหนพี่
จากข้างล่าง
จากข้าง
ตรงกลางอ่ะ
จากตรงกลาง
เอ้ยตรงโค้งที่เส้นเชือกสองเส้นห้อยอ่ะ
อ๋อตรงนี้
ข้างล่างข้างล่างโค้งย้อนใหญ่ข้างล่าง
กวางใหญ่ๆนี่นะ
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอ
เอา
ตรงนั้นไงที่วางกางเกง
ที่วางเกงนะปีนนี้ขึ้นไปข้างบนครับ
ไอ้ตรงนั้นมันเป้
ไปปลดเชือกข้างบนนะฮะ
ตรงนั้นมันเป้
เอาละ
อ๋อเฮ้ย
กางเกงอยู่ตรงนี้กางเกงอยู่ตรงนี้